ฉากต่อไปไว้ก่อนครับสำหรับช่วงนี้ ท่านมาพบกับนางเอก ผิวสกุลหุ่นดาราโซกัญญาพรสุพรรณ แจกจ่ายศิลปินนะฮะ
ภายใน วิเวก แดนสวรรค์ พระนางนั้น องค์หนึ่ง ช่างสดใส ซาบซึ้ง นับว่าเป็นหนึ่ง นอนั้น ช่างสุขเสียนัก เป็นหนักหนา สมเป็นพระชายาม ราชา หญิงเองทรงพระนามอยู่แล้วว่าพระมเหสีนฤมล หม่อมฉันถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมเพคะ
เจริญเถิดพระมเหสีแห่งข้านฤมล เมียสวยไหมล่ะ มีเมียเอง ฮัลโหล เช็ค วันนี้ ไม่อิจฉาคนหล่อวันนี้มีเมียเองไม่ได้ไปแย่งใครเข้ามานะ
นะคะ
หม่อมแม่นฤมล คุกตัวอยู่แต่ภายในห้องไม่ยอมออกไปดูโลกภายนอกซะบ้างณเวลานี้เธอรู้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
แล้วมันมีเรื่องอะไรเหรอเพคะ
ก็มันมีเรื่องอะสิ
เรื่องอะไรเพคะ
เดี๋ยวเธอกับฉันคอยคุยกันสองคน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ใครก็ได้
พระองค์ท่านลักษณะเมียหลวงจะประท้วงแล้วพระเจ้าค่ะ
ใครเอากระดาษเช็ดชูยิบกลุ่มนี้ไปทิ้งให้กูที ทีหลังไม่ให้ขึ้นรถ18 โลมาได้ นั่งไกลฉันได้ขึ้นรถมารถบัสพอลงรุมรุมรุมคนรู้เข้าใจผิด ก็ว่าเมียฉันก็เมียตะวัดแต่ว่าเถ่าปนี้ฉัน เหรอ เอาล่ะ ที่สั่งให้ทุกคนขึ้นเฝ้าในครั้งนี้ มีธุระจะปรึกษาหารือ เดิมทีนั้นประภาสี เธอเคยมีคู่มั่นคู่หมายเป็นราชรถต่างแฟน ฉันเห็นว่าฝ่ายชายเขาไม่ยกขันหมากมาสักทีหนึ่ง ฉันก็เลยเขียนสุภราชสารตาจัดการถอนมั่นไปทีเรียบร้อย ในเมื่อถอนมั่นกันไปแล้ว มันก็ต้องหาคนใหม่เข้ามาแทนหม่อมแม่ ช่วยพ่อมองซิว่าเอาใครมาแทนดี
และเสด็จพี่เห็นว่าใครคู่ควรแล้วเพคะ
สองสองเช็คจู
เสด็จพี่ลองคิดดูเลยว่าการที่จะหาคนมาแทนนั้น มันก็ต้องหาคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเท่าแก่ไปเราจะได้พึ่งพาอาศัยกัน
แสดงว่าเสด็จพี่เนี่ยหมายตาเอาไว้แล้ว
ฉันหมายตาไว้แล้วว่า ก็คนที่อยู่ด้านซ้ายมือของฉันนี่แหละ ที่จะมาเป็นคู่แต่งงานของประภาสี
ด้านซ้ายมือ
พระองค์ท่านกระหม่อมขอพระทัยล่วงหน้าพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
มาขอบใจทำไมรางวัลกูไม่ได้ให้มึง
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ ท่านราชรสสงสัยจะเป็นเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ใจเย็นก่อนนะ
พระองค์เนี่ยปากร้ายใจดี หม่อมฉันต้องได้เมียวันนี้แน่ๆพระเจ้าค่ะ
เอานะท่านขวัญเมืองใจเย็นก่อน
เอาล่ะทุกคนฟังข้าพเจ้า ประภาสีคือเจ้าสาว ส่วนเจ้าบ่าวนั้นก็คือ
เป็นอะไรไปคะเสด็จพี่
โอ้ยสงสัยเสด็จพี่สำลักรางวัล เจ้าสาวคือประภาสีส่วนเจ้าบ่าวนี้ก็คือ นารังสรรค์ราชรถของเสด็จพ่อ
คุณพระช่วย
เสด็จพ่อ ขอเดชะ
พระภาสี
เสด็จพ่อเสด็จแม่ หม่อมฉันยังไม่อยากมีคู่ครองนะพะยะค่ะ
ไม่ได้นรังสรรค์เมื่อเสด็จพ่อตัดไปแล้วเจ้าต้องทำตามคำสั่งของเสด็จพ่อถ้าขัดพระทัยของเสด็จพ่อแล้วก็ตัดขาดจากความเป็นพ่อลูกกันแม่มึงไอ้สำลูกคนเดียวทำเอาใหม่ก็ได้เนาะ
เสด็จแม่
ทำไม ลูกคนเดียวก็ตัดทิ้งไปเอาคนใหม่ก็ได้นี่จะเกิด
เสด็จแม่ช่วยคุยกับเสด็จพ่อให้ก้าหม่อมฉันหน่อยพะยะค่ะ
นารังสรรค์เสด็จพ่อเป็นกษัตริย์ตัดแล้วจะคืนคำได้ไงกันละลูกเดี๋ยวลูกแต่งงานอยู่กินด้วยกันไปก็รักกันเองนะลูกนะ
ก็ได้พะยะค่ะ หม่อมฉันไม่ขัดพระทัยเสด็จพ่อก็ได้แต่ว่าเสด็จพ่อหม่อมฉันเนี่ยยังไม่พร้อม ที่จะอภิเษกสมรส หม่อมฉันอยากจะขอเสด็จพ่อเสด็จแม่ออกไปประพาสป่าได้ไหมพะยะค่ะ
นรังสรรค์ เจ้ายังไม่พร้อมจะขอเวลาเสด็จพ่อออกมาพาดป่า เจ้าจะไปสักกี่เพลากันเชียว
77 ปีพะยะค่ะ
ชั่ว ไปตั้ง77 ปีกลับมาอีกทีหนึ่งคนดูจะอยู่ครบไหมเนี่ย มันนานเกิน
นานไปเหรอพะยะค่ะ
มันนานเกินไปตั้ง77 ปีกลับมาอีกทีฟันเสด็จพ่อก็จะเหลืออยู่เป็นหมูเหงือกไหมเล่า
ถ้า71มันน้อยไปงั้น78ได้ไหมพะยะค่ะ78 ปี
78จะพูดเจ็บใจกูซื้อลอตเตอรี่แม่มันออกข้างบนมันไม่ออกข้างล่าง ทำไมกูหวยใต้ดินกูน่าจะซื้อแต่เขาเบิ่งเนาะ ไม่ได้
ถ้า 3 เดือนได้ไหมพะยะค่ะ
ถ้า3 เดือนฟังดูเลื่อนๆหูดีหน่อย ก็ได้พอให้เจ้า ให้เวลา3 เดือน
ขอพระทัยพะยะค่ะ
แต่การเดินทางไปในครั้งนี้ พ่อใจไอ้ขวัญเมืองนั้นเป็นทหารรักขา ไอ้ขวัญเมือง
พระเจ้าค่ะ
การไปในครั้งนี้มีสัจจะอยู่3 ข้อ จงจำให้ดี ข้อที่1เดินทางไปในครั้งนี้ หากครบกำหนด3 เดือน ให้นำราชรถของฉันคืนสู่พระนครในทันที ข้อที่2เดินทางไป2ห้ามกับ3ไปเด็ดขาด ส่วนข้อที่3การเดินทางไปในครั้งนี้ เองต้องดูแลราชรถของข้าให้ดี ห้ามเลือดตกยางออกเพียงแต่แมลงวันกินอิ่ม มิฉะนั้น เองมีโทษถึงประหารชีวิตจำไว้อีกคนมึง
โอ้โหโดนอีกแล้วท่านผู้ชม
ไป หม่อมแม่ไปทำลูกคนน้อยอีกสักคนหนึ่ง
ไม่เป็นไรนะท่านขวัญเมือง เราสงสาร เจ้าของซึมเสื่องสงสารขวัญเมืองรู้ไหม
กระหม่อมเข้าใจพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ถึงจุดมาจาก ความรัก กระจายรักมาสลาย ลาลา
รักถูกตัดขาดไม่คาดคิด ผมคงหมดสิทธิ์ แล้วสิ้น ความหวัง ที่วาด ขาดวิล ดังสารตัดสิน น่าเซอ อุตส่าห์เฝ้ารัก เฝ้ารอ พะเนา พะนอนวลนอง กลับมา มืดมน หม่นมองน้ำตาไหลนองเสนอ หมดแล้วรักเรา แพ้เข้าทุกเรื่อง พาใจ ขวัญเมือง ละเมอ